วิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า หน่วยการเรียนรู้ที่สอง สิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อม การปรับตัวของสิ่งมีชีวิตในแหล่งที่อยู่ สิ่งมีชีวิตทั้งพืชและสัตว์ต่างๆ จะมีความสัมพันธ์กับแหล่งที่อยู่หรือสิ่งแวดล้อมที่อาศัยอยู่ โดยสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในแหล่งที่อยู่ใดก็ตาม จะมีโครงสร้างและมีลักษณะที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตในแหล่งที่อยู่นั้นๆ ซึ่งเป็นผลจากการปรับตัวของสิ่งมีชีวิต เพื่อให้สามารถอาศัยและดำรงชีวิตอยู่รอดได้ การปรับตัวของสิ่งมีชีวิต หมายถึงการเปลี่ยนแปลงหรือปรับเปลี่ยนลักษณะบางอย่างของสิ่งมีชีวิตให้เหมาะสมกับแหล่งที่อยู่อาศัยหรือสิ่งแวดล้อม เพื่อให้สามารถอยู่รอดสืบพันธุ์ และไม่สูญพันธุ์ไป ตัวอย่าง โครงสร้างและลักษณะของพืชที่เหมาะสมกับแหล่งที่อยู่ ผักกระเฉด เป็นพืชที่ขึ้นในน้ำ จะมีนวมหุ้มลำต้นคล้ายฟองน้ำ ทำให้ลอยน้ำได้ ผักตบชวา เป็นพืชที่ขึ้นในน้ำ มีโคนก้านพองออก ภายในมีช่องอากาศอยู่จำนวนมาก จึงช่วยในการลอยน้ำ บัว เป็นพืชที่ขึ้นในดินเหนียว และมีน้ำขังตลอดเวลา บัวมีลำต้นเป็นโพรงอากาศ เพื่อทำให้เบาและลอยน้ำได้ เบาบับ เป็นพืชที่อยู่ตามทะเลทราย มีลำต้นอวบน้ำ เพราะเก็บน้ำไว้ในภายใน และมีรากยาวทำให้ดูดน้ำได้มาก กระบองเพชร เป็นพืชที่ขึ้นได้ดีบริเวณแห้งแล้งหรือตามทะเลทราย มีลำต้นหนาเพื่อเก็บน้ำ และลดรูปใบเป็นหนามเพื่อลดการสูญเสียน้ำ โกงกาง เป็นพืชที่ขึ้นตามป่าชายเลน มีรากค้ำจุนช่วยพยุงลำต้นไม่ให้ล้มเมื่อน้ำทะเลขึ้นลง รากบางส่วนโผล่ขึ้นมาจากดินเพื่อหายใจ ขณะน้ำทะเลท่วมดิน ตัวอย่าง โครงสร้างและลักษณะของสัตว์ที่เหมาะสมกับแหล่งที่อยู่ ปลาตีน อาศัยอยู่บริเวณป่าชายเลน ปลาตีนมีครีบอกที่แข็งแรง จึงใช้เคลื่อนที่บนดินเลน และใช้ว่ายน้ำได้คล่องแคล่ว ปลา อาศัยอยู่ในน้ำ มีทั้งปลาน้ำจืดและปลาน้ำเค็ม ปลามีครีบห้าชนิด คล้ายใบพาย เช่น ครีบอก ครีบท้อง ครีบหลัง ครีบก้น และครีบหาง ซึ่งช่วยในการเคลื่อนที่ในน้ำ กบ เป็นสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก กบมีพังผืดที่เท้า มีลักษณะคล้ายใบพาย ซึ่งช่วยในการเคลื่อนที่ในน้ำ หมีขั้วโลกหรือหมีขาว อาศัยอยู่ในบริเวณขั้วโลกเหนือที่มีอากาศเย็น จึงมีขนหนาฟู และมีไขมันสะสมใต้ผิวหนังมาก ทำให้ทนต่อสภาพอากาศหนาวเย็นได้ดี อูฐ อาศัยอยู่ในทะเลทราย มีขนตายาวป้องกันฝุ่นทรายเข้าตา มีหนอกสะสมไขมันไว้เป็นอาหาร มีขายาวและกีบเท้าแบน เหมาะสำหรับเดินบนทราย ไก่ อาศัยอยู่บนพื้นดินทั่วไป ไก่จะมีส้นเท้ายกสูงกว่าปกติ นิ้วเท้าใหญ่ เล็บสั้นแต่แข็งแรง ทำให้คุ้ยเขี่ยหาอาหารได้ดี ไก่จะมีจะงอยปากแข็งแรงไว้จิกอาหาร นอกจากนี้แล้ว สิ่งมีชีวิตในแหล่งที่อยู่ต่างๆ ยังมีการปรับตัวให้คล้ายคลึงกับสิ่งมีชีวิตชนิดอื่น หรือปรับตัวให้คล้ายคลึงกับสิ่งแวดล้อม เพื่อหลีกเลี่ยงการโจมตีของศัตรู หรืออาจเป็นการล่อให้เหยื่อตายใจ ซึ่งมีสองลักษณะดังนี้ หนึ่ง การพรางตัว เป็นพฤติกรรมที่สิ่งมีชีวิตใช้เพื่อพรางตัวให้กลมกลืนเข้ากับสิ่งแวดล้อม จึงทำให้ยากต่อการสังเกตเห็น ทั้งนี้เพื่อหลีกเลี่ยงจากการโจมตี หรืออาจเป็นการหลอกล่อให้เหยื่อตายใจ เช่น ตั๊กแตนใบไม้ ปรับรูปร่างให้เหมือนใบไม้ เพื่อพรางตัวจากศัตรู การเปลี่ยนสีของจิ้งจก เพื่อทำให้เหยื่อตายใจ สอง การเลียนแบบ เป็นการปรับเปลี่ยนรูปร่างและสี ให้เหมือนกับสิ่งมีชีวิตชนิดอื่น เพื่อล่อลวงเหยื่อหรือผู้ล่าให้หลงผิดได้ โดยต้องมีตัวต้นแบบ และตัวเลียนแบบ จุดมุ่งหมายของการเลียนแบบมีด้วยกันหลายอย่าง เช่น ผีเสื้อกระทกรกธรรมดา เลียนแบบเพื่อป้องกันตัวเอง โดยเลียนแบบลวดลายปีกของผีเสื้อหนอนใบรักธรรมดา เพื่อลวงให้ผู้ล่าเข้าใจผิดว่ามีพิษ หรือแมงมุมมด เลียนแบบเพื่อล่าเหยื่อ โดยปรับตัวเองให้มีลักษณะเหมือนมด และแฝงตัวในฝูงมดเพื่อจับมดกิน ช่วงเกร็ดวิทย์น่ารู้ การจำศีลของสัตว์เป็นการปรับพฤติกรรมของสัตว์โดยการนอนหลับเพื่อถนอมพลังงาน ซึ่งจะเกิดขึ้นเมื่อสิ่งแวดล้อมนั้นมีสภาวะที่ไม่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตตามปกติ เช่น หนาวหรือแห้งแล้งเกินไป หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้เรื่องการปรับตัวของสิ่งมีชีวิตในแหล่งที่อยู่แล้ว ให้นักเรียนทำแบบฝึกพัฒนาการเรียนรู้ที่หนึ่ง หน้า ยี่สิบหก อธิบายว่าสิ่งมีชีวิตในภาพมีโครงสร้างเหมาะสมกับแหล่งที่อยู่อาศัยอย่างไร ขอให้นักเรียนเรียนรู้อย่างมีความสุข แล้วทำงานที่ได้รับมอบหมายส่งครูตามกำหนดนะคะ